สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดีอ่าสวัสดีพี่ๆนะครับ ยามเช้าวันนี้นะครับ ยามเช้าวันนี้ครับน้องขอมาเป็นรวมวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ พระอาจารย์นะครับนะ อาทิเลกนะครับ และก็อีกหลายเกจิคณาจารย์นะครับนะวันนี้เดี๋ยวมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับนะ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเลยนี้ครับ เรามาเริ่มจากรายการแรกของพระอาจารย์อดิเรกนะครับ เป็นพระผงพลายกุมารรุ่นแรก วันนี้มีมาให้พี่ๆนะครับนะห้ารายการครับเข้ามาห้ารายการ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ แล้วก็มีนะครับพระหลวงปู่มหาศิลานะครับ รุ่นรวยเหนือดวงหน้าไอ้มือทองคำนะครับ มาแบ่งปันให้พี่นะครับนะชุดวันนี้ชุดมาใหม่นะ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลยครับ รายการแรกครับเป็นพระผงนะครับนะฮะพระขุนแผนพลายกุมารรุ่นแรกครับ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาฝังพลอยเต็มสูบฮะ นี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่ครับ รายการนี้ฝังพลอยเต็มสูบแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ ราคาแบ่งปันนะองค์นี้องค์ดาราเลยนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการที่สองครับ รายการที่สองรายการนี้เป็นเนื้อชุบนะฮะเซรามิกนะครับ เลข code number หมายเลขสามสิบแปดหลังเนียนๆคมๆอย่างนี้พี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะฮะสำหรับรายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นเนื้อชุบเซรามิกออกสีส้มๆนะครับ รายการนี้สวยๆเลข code number หมายเลขหกหกนะฮะเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขหกสิบหกครับ รายการนี้ก็สองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับของพระอาจารย์ดิเรกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะนี่ฮะพระขุนแผนพายกุมารรุ่นแรกครับ รายการนี้รายการที่สามฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สี่รายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาหน้ากากเงินแท้ครับ เลข code number หมายเลขแปดสิบหกครับ เลข code number หมายเลขแปดสิบหกหน้ากากเงินแท้องค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทนะครับ องค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทหน้ากากเงินแท้ครับพี่สวยๆเลยนะครับ รายการที่สี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ห้าครับ รายการนี้ครับนะเลข code number หกสิบเก้าด้านหลังฝั่งโค้ดด้านหน้าปิดหน้าเงินด้านแท้ปิดสังกติทองครับ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ รายการที่ห้าครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นพิมพ์เล็กครับนะพระผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะดูฮะดูเกจิร่วมพุทธาภิเษกครับนะบอกเลยว่าสุดแน่นอนพระอาจารย์เกาะนะครับเนี่ยศิษย์เอกหลวงพ่อกวยนะครับ พระอาจารย์สุรศักดิ์นะครับ พระอาจารย์สมหวังพระอาจารย์อนุชานะครับนี่ฮะบอกเลยอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะบอกเลยทีเด็ดครับมากับเนื้อนี้เลยรายการที่หกครับ รายการที่หกเนื้อผงพายก้นคกหลังฝังตะกรุดสองดอกครับรายการนี้เป็นรายการที่หกครับแบ่งปันที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับนำเลิกด้วยนะเป็นนำเลิกด้วยนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับรายการที่หก ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีฮะเนื้ออ่าไม่ใช่เนื้อเกสรครับนะเนื้อเกสรขมิ้นครับพี่นะด้านหลังฝังนะครับปลักขิกนะครับเลข code number หมายเลขหกกระดกซับครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทครับพิมพ์เล็กนะครับรายการนี้สวยๆเลยรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่แปดครับรายการที่แปดนะครับเป็นนะครับพระปิดตานะครับนะตุ๊กตารวยเหนือดวงครับมามากับรายการนี้ครับวันนี้เข้ามาสี่รายการนะครับกับเนื้อผงธูปนะครับนะมือทองคำครับเลข code number หมายเลขสิบเอ็ดครับรายการนี้แบ่งให้ราคาเดิมครับรายการนี้แบ่งให้ราคาเดิมครับรายการที่แปดนะครับแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทราคาเดิมพี่นะเลข code number หนึ่งหนึ่งฮะเลข code number หนึ่งหนึ่งครับมือทองคำนะพี่นะรายการที่นะฮะ รายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้ามาเป็นเนื้อชั้นหมากมือทองคำครับรายการที่เก้ามาเป็นเนื้อชั้นหมากมือทองคำพี่ดูฮะ มวลสารแน่นๆครับพี่นะหกหกร้อยบาทจับคู่คู่ละพันพี่เลข code number มาเลขแปดสิบสองครับรายการนี้สวยๆเลยนะพี่นะให้ดูใกล้ๆเลยรายการนี้รายการที่เก้าครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเนื้อนะฮะพุทธคุณมือทองคำครับเนื้อพุทธคุณมือทองคำเลข code number องค์นี้หมายเลขหกสิบครับรายการที่สิบนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะนี่แน่นๆเลยนะครับรายการที่สิบนะครับ <coughs> ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อ เกสรมือทองคำเลข code number หมายเลขหกสิบห้าเนื้อเกสรมือทองคำเลข code number หมายเลขหกสิบห้าครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่ นะฮะสิบเอ็ดนะฮะสิบเอ็ดนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เข้ากันนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสองครับมาเป็นเนื้อธรรมดากันบ้างนะครับแต่รายการนี้นะครับเป็นรายการตะกรุดกันหน่อยนะครับนะตะกรุดกันหน่อยนะมาเริ่มจากตะกรุดทองแดงครับกับม่วงเนื้อม่วงหัวใจราหูครับพี่นะองค์นี้ครับมือม่วงหัวใจราหูตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกเลข code number เจ็ดศูนย์เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะเดี๋ยวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพี่ๆสามารถจับคู่ได้คู่ละสามร้อยได้เลยนะคู่ละสามร้อยบาทได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบสามฮะ สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณฮะตะกรุดทองแดงครับเนื้อผงพุทธคุณตะกรุดทองแดงเลขค้นเบอร์หมายเลขสามครับรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับจับคู่สามร้อยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับตะกรุดทองนะฮะบอกตะกรุดปอกลูกปืนครับเลขค้นเบอร์หกสิบสองรวมกันได้ แปดนะครับนี่ฮะรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจับคู่สามร้อยได้เลยนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นพิมพ์สายลุ้งครับนะสายลุ้งครับพี่ชายรายการนี้ฮะ รายการที่สิบห้าครับสายลุ้งตะกรุดปอกลูกปืนครับเลขค้นเบอร์สิบห้าครับนี่ฮะโอ้โหสวยๆเลยนะพี่นะจับคู่สามร้อยบาทนั่นเองพี่นะรวมจะส่งแล้วด้วยนะครับ นี่ฮะรายการนี้ครับนะเป็นรายการที่สิบห้านะครับจับคู่สามร้อยได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับเป็นรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณแร่เหล็กน้ำพีครับนะองค์นี้นะฮะ หายากครับเลขโค้ดนัมเบอร์องค์นี้หมายเลขสี่สิบแปดครับองค์นี้หายากครับใครชอบรีบเก็บเลยองค์นี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมจะส่งครับเนื้อผงพุทธคุณแร่เหล็กน้ำพีครับรายการนี้ครับสวยๆพี่รายการนี้เป็นรายการที่นะฮะสิบหกนะครับนะฮะสวยๆหายากพี่องค์นี้สองร้อยบาทแต่เอาไปจับคู่ได้นะผมให้คู่ได้นะครับแต่องค์แยกเดียวเดียวของขอสองร้อยองค์นี้ฮะองค์นี้พิเศษหน่อยนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดเนื้อผงธูปครับนะนี่ฮะรายการที่ฝังพลอยน้ำเงินเลขค้นเบอร์สามสิบสี่ครับ เนื้อผงธูปฝังพลอยน้ำเงินเลขค้นเบอร์สามสิบสี่รายการนี้ก็เอาไปพี่องค์เดียวนะครับนี่นะองค์ละร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันครับจับคู่ได้นี่ครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับนี่ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ สิบแปดเนื้อชั้นหมากครับนะฮะสิบแปดเนื้อชั้นหมากเพียวๆพี่สิบแปดเนื้อชั้นหมากเพียวๆเลขค้นเบอร์สามสิบห้านี่ฮะ สวยๆเลยนะครับนะเอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมครับรายการที่สิบแปดนะครับจับคู่สามร้อยบาทได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับมาเป็นนะครับพระศิวลีนะครับพระศิวลีนะครับวันนี้พระศิวลีครับนะใครชอบถูกใจปิดนะฮะวันนี้ให้คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับวันนี้ได้มาแปดองค์นะฮะนะฮะให้คู่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับมาเริ่มจากรายการแรกครับเนื้อมาอาทองแดงผิวลุ้งครับวันนี้เข้ามาแปดองค์นะลงยาจีวรเลขค้นเบอร์เก้าสิบห้าครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบครับรายการที่สิบเนื้อทองเหลืองซาตินครับลงยาจีวรเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดครับรายการนี้รายการที่ยี่สิบครับนะฮะจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยพี่นะองค์ละสองร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปรายการยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณต่อโค้ดเก้ารอบเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองฮะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองมาเป็นเนื้อทองอามหาชนวนโบราณครับรายการนี้มีต่อเก้ารอบนะเลขโค้ดเบอร์สองสี่ครับนี่ฮะรายการนี้รายการยี่สิบสองครับ ต่อมารายการยี่สิบสามรายการนี้เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งครับนะลงยาจีวรครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบแปดครับต่อโค้ดเก้ารอบครับรายการนี้ครับรายการยี่สิบสามนะครับเนี่ยเท่าเท่ากันนะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทเลือกได้เลยพี่จับคู่สามร้อยห้าสิบนะเลือกได้เลยครับต่อมาครับรายการนี้ครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ผิวลุ้งครับไม่ตัดปีกนะฮะลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยครับต่อโค้ดเก้ารอบครับรายการนี้ให้เท่ากันพี่วันนี้จับคู่ได้เลยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้าเป็นเนื้อทองแดงโบราณหน้ากากปอกลูกปืนครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบสามรวมกันได้เก้าครับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้าครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับ องค์ละสองร้อยบาทจับคู่สามห้านะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกเนื้อทองมหาชนวนโบราณครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ต่อโค้ดเก้ารอบครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้เหมือนกันนะฮะแบ่งปันให้เหมือนกันครับรายการยี่สิบหกนะครับรายการนี้ครับนะองค์ละสองร้อยบาทนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดครับรายการยี่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นมหาชนวนผิวลุ้งครับนะพี่ดูบาทนะฮะพี่ดูบัวครับสวยๆลุ้งๆแบบนี้เลยนะครับลงยาจีวรเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับรายการนี้รายการที่ นะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะสองร้อยบาทเท่ากันนะพี่นะนี่ฮะจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการยี่สิบแปดนะครับรายการที่แปดขอเป็นทหารนุมานชนะสิบทิศนะครับพระปิดตาวันนี้ได้มาอีกสี่องค์ครับนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดสามกษัตริย์นะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยสี่สิบบาทด้านหลังฝังพลอยสีใสครับเลขคุณเบอร์เก้าสิบเจ็ดครับรายการยี่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเก้าครับรายการยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อผงนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างฝังพลอยแดงตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบเก้านะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบรายการนี้เป็นเนื้อว่านขมิ้นนะครับฝังพลอยเขียวเหนียวซับนะฮะตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขคุณเบอร์หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวครับรายการที่สามสิบนะครับรายการนี้แบ่งปันให้สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ไทยรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้ครับรายการนี้เป็นนะครับ เนื้อผงงาช้างฝังพลอยแดงครับนะเลขโค้ดเบอร์สี่สิบหกครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะด้านหลังปัดทองนะครับนี่เลขโค้ดเบอร์สี่สิบหกนะครับรายการนี้เป็นรายการที่นะ สามสิบเอ็ดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับนะจะเป็นรายการที่สามสิบสองฮะ รายการที่สามสิบสองนี้ครับนะ มาเป็นองค์นี้ครับรายการที่สามสิบสองครับมาเป็นพระผงนั่งพานแจกทานรวยพันล้านนะครับนะครับมีหนึ่งองค์นะครับนะเหลือเพียงแค่หนึ่งองค์สุดท้ายครับ นะฮะเลขค้นเบอร์ห้าสองแปดห้าครับห้าสองแปดห้ารูปเหมือนหลวงปู่ศิลาครับนะใครเก็บได้เก็บนะครับรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีหกสี่นะครับนี่ฮะเก็บได้เก็บนะครับนะ นี่ฮะรายการนี้เป็นการที่สามสิบสองนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมพี่นะครับใครไวใครได้นะพี่นะรายการที่สามสิบสองนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามสิบสามฮะ รายการที่สามสิบสามนะครับขอนำเสนอเป็นนะครับ นะครับรายการที่สามสิบสามผมขอเปิดยกนะพี่นะรายการที่สามสิบสามผมขอเปิดยกเลยเพราะไม่มีคู่แล้วเพราะเหลือสามองค์สุดท้ายไม่มีคู่แล้วพี่นะครับรายการที่สามสิบสามนะครับปกติคู่นี้อยู่สองร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมพี่วันนี้ผมให้คู่นี้ทั้งหมดนี้นะครับผมขอที่สามร้อยบาทผมให้หมดเลยนะฮะสามร้อยบาทผมให้สามเหรียญเลยนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะเพราะนี้เหลือแค่สามองค์สุดท้ายเลยพี่นะครับยกคู่ไม่มีแล้วนะครับเอาไปพี่สามร้อยผมให้ยกเลยนะครับรายการที่สามสิบสามนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปรายการที่สามสิบสี่ครับรายการที่สามสิบสี่ครับมาเป็นพระหุลมานครับเลขคนแปดแปดศูนย์เก้าครับหลวงปู่ศิลาแม่ท้าวสิทธิ์ให้พระวัดโคกลางครับนี่ฮะรายการนี้ครับนะเลี่ยมกรอบพร้อมเหรียญพร้อมสร้อยครับนะเอาไปบูชากันพี่องค์รายการนี้นะครับแบ่งปันให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทมีกล่องครบครับกล่องครบครับพี่ชายรายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบห้าครับวันนี้พิเศษให้เลยพี่นะใครไวใครได้นะครับรายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้ครับเนื้อทองแดงครับผิวนะฮะสวยๆอย่างนี้พี่นะดอชอครับพี่นะด้านหลังเป็นเนื้อทองแดงด้านหน้าเป็นหน้ากากมหาชนวนเต็มครอบเต็มฮะเลขค้นเบอร์แปดสี่หกฮะแปดสี่หกครับรายการนี้จะเป็นรายการพิเศษนะครับนะเป็นสองเนื้อนะองค์นี้แบ่งให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทแบ่งให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการนี้ครับนะรายการที่สามสิบห้าครับนะให้ไวเลยพี่นะต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่สามสิบหกครับใครไวใครได้นะพี่นะรายการที่สามสิบหกเป็นรายการในการพี่เนื้อทองแดงหน้ากากมหาชนวนครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์ห้าหกศูนย์ครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์หกศูนย์ครับรายการนี้รายการที่สามสิบหกนะครับเอาไปวิชาเท่ากันครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับถูกใจพี่ปิดกันเข้ามาได้นะตอนนี้ครับมีให้พี่สามสิบหกรายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ